สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชาวเน็ตตกใจภาพล่าสุดกาย นวพลลูกชายมาช่า-อำพลผอมลงเปลี่ยนไปเยอะ หลายคนต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนสำหรับหนุ่ย อำพลลำพูนร็อกเกอร์มือขวาในตำนานนักร้องนำวงไมโครครั้งหนึ่งหนุ่มอำพลเคยคบหาดูใจอยู่กับนักร้องชื่อดังมาช่าวัฒนพานิชจนตัดสินใจแต่งงานกันและมีลูกด้วยกันหนึ่งคนได้แก่กาย นวพลลำพูนต่อมาทั้งคู่ก็ได้หย่าร้างกันโดยกาย นวพลได้อาศัยอยู่กับแม่มาช่าเป็นส่วนใหญ่แต่หากมีเวลาว่างก็จะไปหาพ่อหนุ่ยบ้างและต้องบอกเลยว่ากาย นวพลนั้นเป็นอีกหนึ่งทายาทคนดังที่สาวๆต่างพากันกรี๊ดแต่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาตามสื่อสักเท่าไหร่นักแม้เจ้าตัวจะมีช่องทางการสื่อสารทางโซเชียลมีเดียแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้และอัปเดตให้แฟนๆได้ติดตามกันทำให้แฟนๆคิดถึงกาย นวพลกันอยู่ไม่น้อยล่าสุดทางด้านมาช่าวัฒนพานิชได้ออกมาอัปเดตรูปภาพของลูกชายกาย นวพลแต่งานนี้ชาวเน็ตสะดุดตาภาพล่าสุดกาย นวพลนั้นดูผอมลงจนดูผิดหูผิดตาทำให้มีชาวเน็ตเข้ามาทักกลางอินสตาแกรมเอาไว้ว่าน้องกายผอมลงไหมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ